ปลูกทุเรียนจะโตดีก็ขึ้นอยู่กับ สาม ปัจจัย เกษตรกรหลาย ๆ ท่านนะครับ ปลูกทุเรียนโดยคำนึงถึงแต่เรื่องการให้ปุ๋ยให้ธาตุอาหาร ให้ฮอร์โมนอาหารเสริมที่จะเร่งการเจริญเติบโต แต่จริง ๆ แล้วนะครับ ปัจจัยพื้นฐานที่จะทำให้ทุเรียนมีการเจริญเติบโตที่ดีก็ขึ้นอยู่กับ สาม ปัจจัย หนึ่ง. ดินต้องดี สอง. น้ำต้องดี และ สาม. ต้องมีสภาพอากาศที่ดี ดินดีก็คือ หนึ่ง. ต้องมีค่า pH อยู่ที่ระหว่าง ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า ไม่มีความเป็นกรดเป็นด่าง รู้ไหมว่าในสภาพดินที่เป็นกรดหรือเป็นด่างสูง จะส่งผลให้ทุเรียนใบเหลืองไม่โต แคระแกร็น ต่อให้ใส่ปุ๋ยอย่างไรก็ไม่หายนะครับ สอง. ต้องระบายน้ำได้ดี เพราะทุเรียนอ่อนแอต่อสภาพน้ำขัง สาม. มีธาตุอาหารที่ดี ไม่ว่าจะเป็นธาตุหลัก ธาตุรอง ธาตุเสริม เนื่องจากปัจจุบันมีการขยายพื้นที่เพาะปลูก และก็ปลูกพืชเป็นระยะเวลานาน มีการใช้ธาตุอาหารในปริมาณที่เพิ่มขึ้นทุกปีทุกปี จึงส่งผลให้ปริมาณธาตุอาหารในดินลดลง เราจำเป็นจะต้องมีการให้ธาตุอาหารในรูปแบบการให้ปุ๋ย ทั้งการให้ปุ๋ยทางดิน และก็ให้ปุ๋ยทางใบ รวมทั้งธาตุอาหารด้วย สี่. ดินที่ดีต้องมีอินทรีย์วัตถุที่ดี และเหมาะสมในการปลูกทุเรียน ห้า. ดินสำหรับการปลูกทุเรียนควรเป็นดินร่วน หรือว่าดินร่วนปนทราย และถ้าให้ดีควรมีลูกรังเล็กๆร่วมด้วย เพื่อจะให้ดินมีช่องว่างได้ดีทำให้อากาศถ่ายเทได้ดี เมื่อรดน้ำลงไปแล้ว ดินจะไม่แน่น ไม่เหนียวติดกัน มีช่องว่างในอากาศ ในกรณีที่เป็นดินเหนียวนะครับ ซึ่งดินเหนียวมีคุณสมบัติเนื้อละเอียดแน่นไม่ยอมให้น้ำซึมผ่านได้ง่าย ดินเหนียวจึงไม่เหมาะสำหรับการปลูกทุเรียน ด้วยสภาพทางกายภาพของดินเหนียวนะครับ มีการจับตัวกันเป็นก้อน เราจะต้องทำยังไงก็ได้ ให้ดินไม่จับตัวกันเป็นก้อน โดยการเพิ่มอินทรีย์วัตถุเข้าไปแทรกระหว่างเนื้อดิน เช่นแกลบดิบมะพร้าวสับหรือเศษฟางต่างๆนะครับ เพื่อจะทำให้ดินมีช่องว่างให้มีอากาศถ่ายเท ดินไม่จับกันเป็นก้อนนะครับสำหรับดินทรายนะครับ ก็เป็นดินที่มีธาตุอาหารน้อยมาก เพราะเป็นดินที่ไม่สามารถดูดธาตุอาหารและก็ดูดน้ำได้ คือลักษณะของดินทรายจะไม่จับตัวกันเป็นก้อน เราจำเป็นจะต้องเพิ่มอินทรีย์วัตถุเข้าไป เช่นปุ๋ยคอก มูลสัตว์ เพื่อเพิ่มธาตุอาหาร ให้ดินสามารถดูดซับธาตุอาหาร หรืออุ้มน้ำได้ดี ซึ่งการปรับโครงสร้างของดินนะครับ ทั้งดินเหนียวแล้วก็ดินทรายจำเป็นจะต้องทำต่อเนื่อง เพื่อจะได้แก้ปัญหาให้ดินสามารถปลูกทุเรียนได้ ซึ่งดินดีก็จะทำให้ระบบรากดี เมื่อระบบรากดีก็จะทำให้มีการแตกยอดดี แตกใบดี จะทำให้ทุเรียนเจริญเติบโตได้ดีด้วยสำหรับปัจจัยในเรื่องน้ำก็สำคัญ การปลูกทุเรียนต้องคำนึงถึงแหล่งน้ำเป็นหลักนะครับ เพราะว่าทุเรียนกว่าจะให้ผลผลิตก็ใช้เวลา ห้าถึงหก ปี และตลอดระยะเวลา ห้าถึงหก ปี เราต้องให้น้ำเพื่อช่วยในการเจริญเติบโต ดังนั้นแหล่งน้ำจึงจะต้องเพียงพอต่อการรดน้ำทุเรียนตลอดช่วงระยะเวลาการเจริญเติบโต รวมถึงระยะเวลาการออกดอกและให้ผลผลิตด้วย และค่าพื้นฐานของคุณภาพน้ำต้องมีการวัดค่าความเป็นกรดเป็นด่างเช่นเดียวกันกับดิน ซึ่งคุณภาพของน้ำที่ดีต้องมีค่าความเป็นกรดเป็นด่างอยู่ที่ ห้าจุดห้า ถึง เจ็ดจุดห้า ถ้าคุณภาพน้ำไม่ดี มีความเค็มอาจจะทำให้ทุเรียนใบแห้ง ใบเหี่ยว ยืนต้นตายก็มีนะครับ ซึ่งบางพื้นที่ในภาคอีสานที่มี น้ำใต้ดินมีความเค็ม และในเขตภาคตะวันออกเช่นแถวตำบลช้างข้ามอำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรีที่มีพื้นที่ติดกับชายฝั่งทะเลซึ่งเมื่อถึงฤดูฝนนะครับน้ำทะเลจะหนุนดันน้ำทะเลเข้ามาจึงทำให้สภาพน้ำที่ลดต้นทุเรียนมีความเค็มไปด้วยจึงทำให้แหล่งน้ำไม่เหมาะสมสำหรับการปลูกทุเรียนและปัจจัยที่สามก็คือเรื่องสภาพอากาศได้แก่นะครับ หนึ่ง มีแสงแดดดี สอง มีอุณหภูมิที่ดีซึ่งอยู่ในช่วง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียส สาม มีความชื้นในระดับพอดีซึ่งปัจจัยทางสภาพอากาศเป็นเรื่องที่ควบคุมได้ยากมากกว่าเรื่องน้ำแล้วก็เรื่องดินนะครับแต่ก็ต้องคำนึงถึงเสมออย่างเช่นในช่วงฤดูแล้งนะครับมีสภาพอากาศที่ร้อนมีแสงแดดมีอุณหภูมิที่สูงมีความชื้นสัมผัสต่ำจำเป็นจะต้องปลูกไม้พี่เลี้ยงหรือว่าทำสแลนบังแดดหรือเพิ่มความชื้นให้กับดินโดยการเพิ่มปริมาณการให้น้ำเพื่อให้ทุเรียนเจริญเติบโตได้ดีและถ้าในช่วงฤดูฝนจะมีความชื้นสัมผัสที่สูงทำให้สภาพดินแฉะดินมีความชื้นเป็นเวลานานมีโอกาสสูงที่จะทำให้รากเน่าหรือเกิดเชื้อราขึ้นได้ดังนั้นนะครับควรใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาหรือสารป้องกันกำจัดเชื้อราร่วมด้วยหากพื้นที่ปลูกเป็นที่โล่งมีลมแรงหรือปลูกบนที่ภูเขาชาวสวนก็จำเป็นจะต้องทำไม้ค้ำหรือปลูกพืชแนวกันลมช่วงติดผลก็จำเป็นจะต้องมีการโยงกิ่งเต้าลูกเพื่อป้องกันกิ่งหักลูกร่วงดังนั้นนะครับก่อนปลูกทุเรียนจึงจำเป็นจะต้องเข้าใจปัจจัยพื้นฐานก่อนต้องมีการตรวจวัดค่าความเป็นกรดเป็นด่างทั้งในน้ำและก็ในดินเพื่อจะได้ทราบว่ามีค่าความเป็นกรดเป็นด่างหรือไม่ไม่ใช่เอะอะอะไรก็วิ่งโล่ซื้อปุ๋ยซื้อยามาแก้ปัญหาซึ่งมันเป็นวิธีการแก้ปัญหาไม่ถูกจุดและก็สิ้นเปลืองอีกต่างหากทุเรียนเรียนรู้ไม่มีวันจบนะครับขอให้มีความสุขในการทำการเกษตร